รวบมิจฉาชีพหลอกลงทุนคริปโตผ่านไลน์ค่ะ แล้วเหยื่อสูญเงินไปกว่า ยี่สิบสอง ล้านบาทค่ะ เหตุการณ์นี้เนี่ยผู้เสียหายเขาได้รู้จักแล้วก็สนทนากับคนร้ายผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ อีกแล้วนะคะ ทีนี้ต่อมาเนี่ยคนร้ายเขาให้ ไอ ดี ไลน์ มา แล้วก็ชักชวนผู้เสียหายให้ลงทุนในคริปโต แล้วก็ส่งลิงก์เว็บไซต์มาให้นะคะ ให้ผู้เสียหายโหลดก่อนที่จะสอนวิธีการลงทะเบียนแต่ละขั้นแต่ละตอน วิธีการเล่นการเติมเงินให้ผู้เสียหายติดต่อใน Customer Service เพื่อที่จะเติมเงิน แล้วก็แปลงสกุลเงินบาทเป็น ยู เอส ดี ที ค่ะ จากนั้นเนี่ย Customer Service มีการให้เลขบัญชี ชื่อเจ้าของบัญชี แล้วก็จำนวนเงินที่ทางเหยื่อเนี่ยเขาต้องโอนมาให้ เพื่อให้ผู้เสียหายโอน พอโอนเสร็จแล้ว คนร้ายก็จะส่งใบโอนเงินเนี่ยไปให้ Customer Service หลังจากนั้นพอเงินเข้าระบบเนี่ยนะคะ ในแพลตฟอร์มของแอปพลิเคชันนั้นที่ผู้เสียหายโหลดไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย คนร้ายเขาจะสอนวิธีการในการเทรด คือพูดง่ายๆคือเสียตังก่อนนะคะ ลงทะเบียนเรียบร้อย ให้เราเสียเงินโอนไปให้มิจฉาชีพก่อน พอมิจฉาชีพ confirm ว่าฉันได้รับเงินแล้วนะ ถึงจะสอนวิธีการในการเล่นคริปโต โดยส่งเวลาในการซื้อขาย เปอร์เซ็นต์กำไรที่จะได้ รวมไปถึงอะไรต่างๆ มากมายรายละเอียด ผู้เสียหายก็ลงทุนไปค่ะ เพราะว่าเชื่อมันเหมือนจริงมาก มันมีองค์ประกอบทุกอย่างเลย ก็เลยลงทุนไปจำนวนหลายครั้งเลยนะคะ รู้อีกทีลงทุนไปเป็นจำนวนเงินรวมทั้งสิ้น ยี่สิบสองล้านห้าหมื่นเก้าร้อย กว่าบาท ต่อมาผู้เสียหายก็ถอนเงินออกจากระบบค่ะ ทีนี้หลังจากถอนเงินแล้ว ได้รับข้อความแจ้งค่ะว่าผู้เสียหายเนี่ยถอนเงินบ่อยครั้ง ฝ่ายควบคุมของการแลกเปลี่ยนจึงประเมินว่าบัญชีของผู้เสียหายถูกสงสัยว่าเป็นเงินสดจากการฟอกเงินที่เป็นอันตราย และระงับเงินทั้งหมดในบัญชีชั่วคราวค่ะ และทาง Customer Service ของตัวแอปพลิเคชันนั้นเนี่ยก็โทรมาแจ้งบอกว่าเดี๋ยวจะดำเนินการระงับบัญชีของผู้เสียหายจนกว่าผู้เสียหายจะเพิ่มเงิน ไม่ชัวร์ไม่โอน เรียนรู้การเป็นพลเมืองในโลกดิจิทัลที่ปลอดภัยผ่านแอปพลิเคชันอุ่นใจไซเบอร์ค่ะ